จังหวัดชุมพรเกิดอุบัติเหตุรถโรงพยาบาลประจำอำเภอสวีนะคะถ้านำคนป่วยเนี่ยไปส่งต่อที่โรงพยาบาลประจำจังหวัดแต่ปรากฏว่าระหว่างทางไปด้วยความเร่งรีบเนี่ยก็ฝ่าสัญญาณไฟแดงไปชนกับรถจักรยานยนต์นะคะบริเวณสี่แยกดอนไทรงามอำเภอเมืองชุมพรค่ะชนอย่างแรงก็ทำให้มีคนที่ได้รับบาดเจ็บถึงสองคนด้วยกันค่ะ นี่เป็นภาพจากกล้องวงจรปิดนะคะบริเวณสี่แยกดอนไทรงามถนนสาย สี่ศูนย์ห้าแปด หมู่ หก ตำบลบากหมากอำเภอเมืองชุมพรค่ะเกิดอุบัติเหตุรถฉุกเฉินของโรงพยาบาลสวีชนกับรถจักรยานยนต์กลางสี่แยกเป็นเหตุให้ผู้ขับขี่และผู้โดยสารที่ซ้อนท้ายบาดเจ็บก่อนที่รถกู้ชีพโรงพยาบาลชุมพรและหน่วยกู้ภัยมูลนิธิชุมพรการกุศลสงเคราะห์จะเข้าช่วยเหลือนำตัวส่งโรงพยาบาลชุมชุมพรเขตอุดมศักดิ์นะคะขณะที่คนขับรถฉุกเฉินพยายามลงมาช่วยเหลือค่ะโดยมีการจอดรถห่างจากจุดเกิดเหตุประมาณ ห้าสิบ เมตรภายในรถก็ยังมีผู้ป่วยที่รอการส่งต่ออยู่ค่ะ
สวีครับ
สวีจะไปส่ง
จะจะไปส่งคนไข้ชุมพรโรงพยาบาลชุมพร
โรงพยาบาลชุมพรเหรอไอ้ช่วงจังหวะนั้นเป็นไฟเขียวหรือว่าไฟแดง
ครับ ฝั่งนี้ครับฝั่งนี้ไฟแดง
ครับ ไฟแดงเหรอแต่ว่าเราเปิด
ครับ เราเปิดไฟเปิดเสียงมาเรียบร้อย
เสียงมาเรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับจังหวะนั้นเราเห็นยังไงบ้างเราเห็นไหม
ครับ คือผมหันซ้ายหันขวาก่อนก่อนผมจะฝาก็ผมมองแล้วไม่มี
อ๋อจังหวะ
ไม่มีไม่มีครับแล้วก็ หันมาก็เจอแล้ว
และอย่างที่บอกไปนะคะเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นระหว่างที่รถฉุกเฉินโรงพยาบาลสวีที่กำลังนำผู้ป่วยไปส่งที่โรงพยาบาลชุมพรแต่ว่ากลับมาเกิดอุบัติเหตุขึ้นซะก่อนค่ะ